อ้าว วันนี้วันที่ 15 กรกฎาคมนะ 2564 พี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศครับนะ วันนี้จะพูดเรื่องการแซะเปลือกยางครับนะ ที่อยู่โคนต้นยางนี่ ไอ้พวกนี้ครับนะ บางทีรอยแยกเนี่ยแยกไปถึงรากนะครับ แยกไปถึงราก ตัวนี้จะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคครับนะ จะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค อีกตัวหนึ่งนะ ที่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค นี่ ไอ้เศษน้ำยางเนี่ย ที่มันไหลลงมาที่พื้นดินเนี่ย ไอ้ตัวนี้แหละเป็นตัวแสบตัวหนึ่งเลยนะ ที่จะให้เชื้อราไฟทอปธอร่า ราดำ ราสีชมพูก่อโรคในสวนยาง ไอ้ตัวนี้แหละครับนะ เพราะฉะนั้นในแต่ละปีเนี่ยท่านควรที่จะแซะออกครับนะ แซะออก ทำความสะอาด แล้วถึงพ่นน้ำหมัก EM สูตรครูสะเอ็มนะครับนะ ทีนี้ถ้าไม่แซะออกครับนะ มันจะหมักหมมขึ้นเรื่อยๆครับนะ ทำให้ยางนี่เป็นโรคครับนะ ผมรู้แล้ว ผมถึงบอกครับ ผมรู้แล้ว ผมถึงบอกครับ นี่ ใช้เสียมนะ อย่าใช้มีดอีโต้นะ ใช้เสียมครับเนี่ย แซะออกให้หมดนะครับ แซะออก พอแซะออกแล้วค่อยฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก EM สูตรครูสะเอ็มเด้อครับนะ บอกกันต่อๆไป ยางพาราเป็นพืชที่ไวต่อเห็ดและราครับนะ โดยเฉพาะราไฟทอปธอร่า ราดำ ราสีชมพู สามราชนิดนี้ น้ำหมัก EM สูตรครูสะเอ็มเอาอยู่ครับ สวัสดีครับ